ถ้าเราเคยทำช่องสเปะสปะมาจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ ช่องถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อันนี้ครูต้องบอกเลยนะคะว่าครูไม่สามารถตอบได้ ขึ้นอยู่กับว่าช่องที่เราทำสเปะสปะแล้วนะคะ เราสะสมผู้ติดตามที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราไว้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราสะสมผู้ติดตามไว้เยอะมากๆที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะคะ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็สองนะคะ คลิปวิดีโอที่เราตั้งใจว่าเราจะปรับเปลี่ยนช่องของเราให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราทำคลิปวิดีโอนั้นนะคะ ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน ถ้าคลิปวิดีโอของเราชัดเจนมากๆ แล้วก็ สื่อความหมายถึงกลุ่มเป้าหมายของเราได้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ก็ ไม่ต้องใช้เวลานานมากนะคะ และข้อที่สามนะคะ ไปตรวจดูเลยค่ะว่าณตอนนี้ที่เราทำช่องของเราอะค่ะ เราได้ไปแลกค่า engagement กับเพื่อนๆไหม ถ้าเราไปแลกค่า engagement กับเพื่อนๆนะคะ เวลาที่เราทำคลิปวิดีโอลงไปในช่องของเรา TikTok เขาก็ยังนำส่งคลิปวิดีโอเหล่านั้นน่ะไปให้กับเพื่อนๆที่เราแลกค่า engagement ไว้ มันก็จะทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยไม่ถูกนำส่งไปหากลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ลองไปดูนะคะว่าเอ่อเราเนี่ยทำพฤติกรรมทั้งสามแบบนี้มากน้อยแค่ไหน ถ้าทำพฤติกรรมสามแบบนี้มากนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำพฤติกรรมเหล่านี้แล้ว หรือว่าลดน้อยลงแล้วนะคะ เอ่อเวลาที่เราจะทำให้ช่องของเราชัดเจนมากขึ้นก็จะน้อยลงค่ะ